คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ Inside Society ค่ะ อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะ พาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศ แล้วก็มาพูดคุยกับชาวต่างชาติกันค่ะ และเรานะคะก็มีพิธีกรร่วมด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทนพสิทธิ์อรุณถิ่นนะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรร่วมกับคุณปูนครับผม
ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับชาวต่างชาติกัน เดี๋ยวเรานะคะจะไปพูดคุยกับเขากันค่ะ
ครับผมตามมาเลยครับ
My name is Athalie. I'm from the Netherlands.
How long have you been in Thailand?
I lived in Thailand many years from when I was young, but I came back about 6 years ago and lived here and worked here.
How do you know about the king?
For me, when I was about 12 years old, I heard some music with a trumpet, and I thought this is the best music I ever heard. So I asked my friend, what is this kind of music? And they told me that it's called jazz, and it's the music that the King of Thailand loves. And so for me, after that, I became interested in jazz, and now I became a jazz singer, actually, because of that. So.
ทำไมคุณถึงชอบประเทศไทยครับ และถึงตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่ครับ
เพราะว่าตั้งแต่เด็กนะคะ ฉันไปไปมามาบ่อย มาเยี่ยมประเทศไทยบ่อยๆ เพราะว่าพ่อแม่อยู่ที่นี่นะคะทำงานที่นี่เลย แล้วก็หลังจากนั้นบางคนถามอาทลีว่าอ๋อชอบประเทศไทยไหมคะ ก็ตอบว่าอยากจะตอบว่า ไม่ใช่แค่ชอบนะคะ มากกว่าชอบ ฉันรักประเทศไทยมากๆ ก็อยากอยู่ที่นี่นะคะค่ะ
เราก็อยู่กับชาวต่างชาติอีกหนึ่งท่านนะคะ สวัสดีค่ะสตีเฟนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคำถามแรกเลย มาจากประเทศอะไรคะทำไมพูดไทยชัดจัง
ก็เป็นคนอังกฤษ แต่ตอนเด็กๆย้ายไปอเมริกาและโตขึ้นที่นิวยอร์กครับ
ค่ะ แล้วทำไมถึงมาอยู่ประเทศไทย
ที่อเมริกาผมได้เพื่อนเป็นคนไทย และผมสนใจเมืองไทย และคิดว่ามันน่าสนใจ แล้วก็จริงแล้วผมเห็นว่าศิลปะและก็ดนตรีของไทยเป็นสิ่งที่ผมรู้ทั้งชีวิต แต่ผมไม่รู้เป็นของไทยผมไม่รู้ แต่ว่าในชีวิตก็มีตลอดกลับมาเมืองไทยอีกครั้งคิดว่าจะมาเที่ยว 3 เดือน 5 เดือน แต่ไม่ได้กลับ
ทำไมถึงรู้สึกผูกพันกับประเทศไทยแล้วก็รักประเทศไทยคะ
ทำไมรักประเทศไทยมันยาก เพราะว่าอาจจะถามว่าทำไมรักผู้หญิงคนนี้ทำไมรักผู้ชายคนนี้ทำไมรักอะไรที่คนรัก ผมไม่รู้แต่อธิบายไม่ได้ไม่รู้ทำไมไม่แน่ใจ ผมจำได้ครั้งแรกที่ผมไปวัดพระแก้วแล้วไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนถามว่าเคยเห็นแห่งแบบนี้ไหมแล้วผมบอกว่าใช่ในความฝัน
เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นคำตอบนะคะที่มาจากหัวใจจริง ๆ ค่ะ คุณโบตี้ค่ะ หลังจากที่เรานะคะไปพูดคุยก็โอ้โหฝรั่งเดี๋ยวนี้พูดไทยได้ดีมากเลยนะคะ
ใช่ใช่แล้ว ไม่รู้ว่าเขาฝึกมาจากไหนเนอะ
แต่ว่าทุกคนก็มีความผูกพันแล้วก็ รักในประเทศไทยมากๆเลยแต่มีคนหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากเลย Sorry, you can speak Thai?
เป็นคนไทยค่ะ คนไทยตาสีฟ้า ชื่อคาโรลีนาตาเปียรวาโนค่ะ
ทำไมถึงผูกพันกับประเทศไทย
อยู่ที่นี่มาตลอดชีวิตอะค่ะ แล้วก็ เห็นว่าพระองค์ทำอะไรบ้าง ก็ทำสิ่งแต่ดีๆ ช่วยให้พวกเราเป็นทุกวันนี้ นี่ไงยังมี จ้ะ
ขอบพระคุณค่ะ พูดคุยกับท่านอื่นต่อบ้างเนาะค่ะ
What's your name?
Roma des.
リタです。
Are you brother?
Yes, we're brothers.
Oh.
ทำไมถึงรักประเทศไทย
Okay, so Thailand is like a country with great freedom, and we have the ability to do like very a broad range of things we want to. And then like I think we are very free and lucky to be in this country, to be able to live in this country, and yeah, and I'm very proud of my country as well, which is because I'm half Thai and I'm very proud of being Thai as well. Well, I learned it at school. I learned it everywhere actually. Even before watching movies, we like every Thai citizen shows respect for the king and yeah.
And you?
The same.
คุณผู้ชมค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาพบรรยากาศนะคะที่สามารถเรียกรอยยิ้มในหัวใจ ให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยจริงๆค่ะและนอกจากนี้นะคะ รายการ Biz Society ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปอัปเดตแวดวงข่าวธุรกิจอะไรนะคะ ตาม Biz Society ไปเลยค่ะ